ป้าบไหมกูยังไม่ป้าบ
ทำไมไม่พอเนี่ย
อันนี้นี่ไงเฮ้ยมอไซค์ชิบหายแล้วมอไซค์ โอ้โห
โอ้โห
แล้วบีบแต่ไม่ก็ไม่จอดอ่ะ
พี่ ทำไมมันไม่จอดวะ
เออ ตอน ระวังระวังระวัง นั่นไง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 เฮ
เอ้ย้
ยเอาละเอาละเอาละตรงนี้แหละป้าบไหม ป้าบไหมป้าบไหมเอาแล้วมึงเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมีรถมาไหม
โอ้ยเฮีย ไม่มีรถไง
โอ้โห
ก็โชคดีไป
ลูกพี่ลืมพกหูมาจากบ้านหรือเปล่าครับเขาบีบแตรเท่าไหร่ก็ไม่จอด และเนี่ยดูสิลุ้นทุกโค้งเสียวทุกโค้ง ประตูมันเปิดครับ ประตูรถบรรทุกมันเปิด แล้วมันเปิดมันก็อ้าซ่าไปเลยสิ แล้วเลนมันเป็นเลนสวนเห็นไหมครับคลิปนี้นะครับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเขานำมาลงไว้ และที่สำคัญคือเจ้าของคลิปเองก็โดนด่า บอกว่าทำไมไม่บอกทำไมไม่แซงไป ต้องดูคลิปให้จบก่อนจะคอมเมนต์นะครับเนี่ยครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าเจ้าของคลิปเนี่ยเขาขับตามรถบรรทุกคันนี้ที่ประตูรถเนี่ยมันเปิด แล้วเป็นไปได้ไงที่คนขับเนี่ยจะไม่เห็นเหรอว่าประตูมันเปิดเนี่ยต้องมองกระจกหลังกระจกข้างต้องเห็นเพราะประตูรถบรรทุกมันกว้างมันเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นมันง้างไปเลยอะ แล้วเลนมันเป็นเลนสวนถ้ารถสวนมาตอนโค้งแล้วประตูมันฟาดไปเรียบร้อยครับ และมันมีบางช่วงอย่างที่ทุกคนเห็นคือมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาคนถ่ายคลิปนี่ลุ้นกันโอ้โหตัวโก่งเลยว่าเกมไหมเนี่ย แต่ต้องจ่ายค่าสินไหมแล้วไหมและที่สำคัญคือบริษัทรถคันนี้เนี่ย เห็นว่าไล่คนขับออกไปแล้วนะ ตามคลิปเนี่ยคือถ้าใครเห็นเนี่ยก็คือสุดท้ายเนี่ยเหมือนเขาลงมาคือคันเจ้าของคลิปเขาบีบแตรนะครับไล่อยู่งั้นน่ะ ไม่ได้ยิน เพราะมันใส่หูฟัง และแน่นอนว่าตามที่ชาวเน็ตเขาแซวว่า ใครหางานอยู่ไปสมัครเลย เพราะโดนไล่ออกแน่ แล้วก็เห็นอย่างนั้นจริงๆเพราะมีชาวเน็ตมาบอกว่าบริษัทนี้เนี่ยเขาล่าสุดเขาแถลงไล่ออกแล้วแล้วก็รับสมัครคนใหม่ นะครับส่วนทำไมรถเจ้าของคลิปเนี่ยถึงไม่แซง ไปดูคลิปครับว่าทำไมก็ถึงแซงไม่ได้อย่าเพิ่งคอมเมนต์ด่า
แล้วบีบแตรมาทั้งทางมันก็ไม่จอดเนี่ยมันไม่ดูเลยไงวะอ๋อ
เนี่ยประตูคือมันหลุดหรือมันยังไงเนี่ย
มันน่าจะหลุดแหละแต่แบบมันขับรถไม่มองอะไรเลยเนี่ย โอ้ตายหาแล้วเมื่อกี้แบบซาเล้งบนรถอ่ะ
ทั้งซาเล้งทั้งมอไซค์ทั้งไอ้รถยนต์อ่ะรถยนต์ไม่เท่าไหร่ถ้าชนมอไซค์นี่น็อกแน่
ใช่นั่งงานบนทางอ๋อแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันจะตีถ้ามันตีโค้งซ้ายเมื่อไหร่นะ ป้าบไหมโอ้ยังไม่ป้าบ
ทำไมไม่พาเนี่ย
นี่ไงเอ้ยมอไซค์ชิบหายแล้วมอไซค์ โอ้โห
โอ้โหเหี้ย
เหี้ยแล้วบีบแต่แม่งก็ไม่จอดอ่ะ
พี่ ทำไมมันไม่จอดวะ
ข้างหน้าโค้งซ้ายแน่นอน
เอ้ย
ระวังระวังระวังโอ้ยเฮ้ย นั่นไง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 เฮ
เอ้ย้
ยกูว่าลุ้นไปเถอะ เอ้ยมึงจอดหน่อยเถอะ ข้างหน้าโค้งซ้ายอีก ข้างหน้าโค้งซ้ายอีกโค้งนี้แม่งแบบถ้ามอไซค์แม่งจะโดนฟาดไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ย มึงไม่ได้ยินเสียงเบรกกูเลยมั่งเลยไงวะ กูว่าแม่ง เอาละมึงเอาละแม่ง เอาละเอาละเอาละตรงนี้แหละป้าบไหมป้าบไหมป้าบไหมเอาแล้วมึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีรถมาไหม
โอ้ยเหี้ย ไม่มีรถไง
โอ้โห
ก็โชคดีไปไม่มีรถ
เฮ้ยโชคดีไปไม่มีรถกูลุ้นชิบหายเลย โอ้
ดูดิประตูเขาเปิดอย่างเงี้ยดูดิ
เอาละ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 มึงขึ้นบนสะพานเนี่ยเอาละมึง มันโอ้ยเอาสักครึ่มไปจะได้จบไปสักครึ่มไป เอาละสักครึ่มไปเอาละมึงเอาสักครึ่มไปเปี้ยงเปี้ยงไปเปี้ยง
เออ เอออ๋อ นั่น
เอานั่นไง เอาสักครึ่มไป
คืออะไรของมันวะ
เฮ้ยมันไม่จอดเลยอ่ะ
จอดแล้วจอดแล้วพี่มันจอดแล้วจอดแล้ว จอดแล้วเออ โห
โอ้โห ตามบีบแต่ตั้งนาน
ใส่หูฟัง
อ๋อใส่หูฟังโอ้โหตาย
เออ
ขับรถใส่หูฟัง นี่นะครับดู
ใส่หูฟังบลูทูธ
ใส่หูฟังบลูทูธน่าจะฟังเพลงหรือคุยอะไรมาด้วยนะ เรียบร้อย นี่ขับรถใส่หูฟังมันเป็นอย่างนี้แหละโอ้ตาย โอ้โหขับรถไปสุภาพแจ้งเอาบริษัทดูเองเลยพนักงานคุณน่ะ เนี่ยพนักงานคุณเนี่ยโอ้ตายตาย โอ้
เกือบได้เห็นภาพกีฬามันๆแล้วนะเนี่ยเราบีบแตรเขามาทั้งทางอ่ะแต่เราแซงไปบอกเขาไม่ได้ว่าเราลากเรือมาเนี่ย เห็นเรือไหม
ใช่ เราลากเรือมาเราเลยแซงไปบอกเขาไม่ได้ทางมันแคบ
และ และถนนน่ะถนนมันคือเป็นเลนสวน แค่เลนเดียวสวนกันอย่างเงี้ย
โอ้ก็บีบแตรไปเถอะเปิดไฟ
เออ
กระพริบกระพริบกระพริบให้ตลอดโหไม่จอดเลย
ไม่จอดโอ้โหแล้วเราจะแซงไปบอกเขาก็ไม่ได้
ใช่ เพราะว่าถ้าเราแซงไปมันแซงไม่พ้นด้วยแหละถนนมันแคบ
อืม
โอ้ใจจะวาย
ใจจะวายเกือบได้เห็นภาพกีฬามันๆแหละ
เกือบเห็นภาพอยู่แล้ว
บีบแตรมาทั้งทางเลยอะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ